แบบไหน ถอดโตลมเด้อท่านเด้อ
โอ้ยท่านนี่ควันได้ไหน ว่าไปว่าไป
เมื่อมันล่มมันก็ต้องไหลละท่าน ยังกันนะครับ
โอ้ยที่ดัดเงาแต่ลูกเอ้ย ยังบ่เบรกนายเอ้ย เบรกทำไม
การ ห้าสิบแล้ว กินซาไปบ่
โอ้ ดันโตนะครับเห็นเป็นโตเป็นตนเลย
องศาเป็นรองเลยนะครับ เป็นรองเยอะเลย
ตอนนี้แปดสิบคะแนนนะครับ
ต่อไปก็ยังเปิดแล้วนะครับ ความเบานี่นะครับแต่ว่าองศานะครับคือ